ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้ ผมก็จะพามาทำการตรวจเช็คซ่อม ทีวี Samsung ครับผม เป็น Samsung ตรวจเช็คซ่อมโดยช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ครับผม ที่เก่าเจ้าเดิมครับผม ที่ร้านเก่าเจ้าเดิม รุ่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูรุ่น นี่ครับ รุ่น cs21c512cj ครับผม Samsung ครับผมนะครับ ว่าเป็นอาการอะไร อันนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ปลั๊กไปแล้วเราก็มากด ปุ๊บ ไฟเข้าสีเขียวพริบ มีเสียงวีดวีดด้วยกับพริบพริบเรื่อยๆ ภาพไม่ขึ้น พริบไปเรื่อยๆ พริบเรื่อยๆปึ๊บ ปึ๊บนี่รู้สึกจะมีปิ๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอะไรเนี่ยประมาณนี้ มีเนี่ยมีตรงเนี้ย ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ปิดก่อนครับผม เหมือนไฟหน้าจอมติดปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ขอแกะ เครื่องก่อนนะครับ ก็ได้ทำการแกะออกมาแล้วนะครับผม นี่ไส้ในครับผมเดี๋ยว ทำการแกะแล้วก็เป่าฝุ่นให้สะอาดครับผม หน้าตาข้างในก็เป็นประมาณนี้ครับ ซัมซุงรุ่นเก่าแล้วนะครับตัวนี้ เก่ามากแล้วเรามาดูอาการกัน ผมก็แกะพวก ดีเกาซิ่งพวกอะไรออกแล้วครับ แต่ ตัว แต่สายไฟ ลองเปิดดูว่ามันเป็นยังไงอาการ ครับผม เสียบปลั๊กแป๊บหนึ่งครับผม ปึ๊บ แล้วก็เปิดสวิตช์ ปึ๊บ ดูอาการครับว่ามันเป็นยังไง ออกมานิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ เร่งสกรีนผมเร่งสกรีนนะตัวนี้ แล้วก็ดับ ภาพก็มาแค่นี้แหละครับ อันนี้ผมเร่งสกรีน เร่งให้สูง เร่งให้สูงจะได้ดูรู้ว่านี่ภาพมันประมาณนี้ มันจะเป็นมาเป็นช่วงช่วง มาเป็นช่วงๆ ก็ประมาณนี้ครับปิดก่อน เดี๋ยวหอพัง ร้อน ร้อนด้วย ร้อนปิดร้อนมันมีความอุ่นความร้อนขึ้นมา หอพังเปิดกันมาประมาณนี้นะครับภาพ แล้วก็มา จะทำการตรวจเช็ค ก็ยกเอาเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน แป๊บหนึ่ง ถอดปลั๊กเดี๋ยวลืมถอดปลั๊กเลยช็อตกันไปหมด ถอดปลั๊กถอดปลั๊ก ปลั๊ก แบบนี้ครับ อันนี้กราวผมก็เสียบไว้แล้วนะอันนี้กราว สายลบ นี่แหละที่ท่านไหนไม่เคยเห็นเนี่ยพัดลมตัวนี้แหละมันดัง แต่ก่อนผมต่อตัวนี้อันนี้ผมตัดออกให้มันเบาอันนี้เป็นพัดลม power มันเลยดังวีบางทีบางคลิป หลายคลิปแล้วที่ผมอันนี้ผมตัดออก บางท่าน บอกว่า รำคาญเพื่อนๆที่คอมเมนต์มา เลยตัดออก เบาลงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทำการตรวจเช็คไฟว่าไฟตรงไหนที่มัน แป๊บหนึ่งนะครับอื่นเราก็จะมาวัดไฟนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราก็จะมาวัดไฟ ถ้าเป็นอาการนี้เราก็เริ่มแรกเราก็มาวัดไฟอาการนี้ก็คือชุดฮอไม่เสียนะครับ ตรงนี้ชุดฮอไล่มาจากตรงนี้อันนี้มันจะเป็น แล้วก็ใส่ ให้ดูใกล้ๆครับ ตรงนี้เสียบปลั๊กนะครับอันนี้ไฟ220ตรงนี้อันนี้200อันนี้เดี๋ยว อันนี้เป็น เขาเรียก ABL สัญญาณปรับ ความสว่าง ความชัดของภาพอันนี้ไฟ อันนี้ตรงนี้เป็น บวกไฟบวก จ่ายไฟบวกของเวอร์ เวอร์ก็คือ ทางแนวตั้งนะตัวนี้ครับทางแนวตั้ง นี่เวอร์ IC เวอร์ อันนี้แล้วก็จ่ายไฟลบ IC เวอร์นี่ไฟลบ นี่ลบ16โวลต์อันนี้ฮีเตอร์ก็คือจ่ายไปหา ไฟเลี้ยงหลอดภาพอันนี้200โวลต์ ไฟเลี้ยง RGB อันนี้120อันนี้มาจาก B บวก แล้วก็มาผ่านขดของฮอผ่านขดของFBT ก็คือ flyback มาเข้าขา C ของฮอนี่อันนี้ E ขา E ลงกาวอันนี้ B อันนี้ C ผ่าน jumper หรือขดลวดเล็กๆตัวนี้ครับประมาณนี้ ช่างมือใหม่นี่ FBT ก็เรียก FBT นี่เรียกตรงนี้ก็คือ อันนี้แหละตัว vertical IC เวอร์ IC vertical เรียกว่าทางแนวตั้ง ฮอทางแนวนอน แนวตั้งก็คือมันยืดขึ้นบนคือแนวตั้งแนวนอนฮอก็คือยืดข้างๆนี่มีทรานซิสเตอร์ฮอ นี่ IC ขยายเสียง มีภาคจ่ายไฟ จุดจ่ายไฟตามนี้ครับเรามา ดูกันเลยว่าเป็นยังไง วัดไฟทีละจุด แล้วก็ฝั่งขวาดีกว่า วัดไฟทีละจุดครับ เราก็มาวัดไฟตรงนี้ก่อนก็คือไฟ120โวลต์ ว่าปกติไหม ผมจะเสียบปลั๊กนะ ปลั๊กแล้วก็เปิดเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะครับผม เปิดวัดไฟ ไม่ได้ วัดไฟตรงนี้ ไฟ120ประมาณ119โอเคครับ จบเดี๋ยวฮอร้อนครับ119ปกติวัดไฟ200โวลต์ ตรงนี้ครับเรามาวัดตรงนี้ไม่ได้ เราต้องมาวัดผ่านไดโอด นี่มี L คอมมี R คอม R อนุกรม ผมมาวัดตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ วัดก่อนนะเปิดก่อนปึ๊บ วัดตรงนี้ครับผม ได้333โวลต์ ต่ำมากปกติ180กว่านะครับ อันนี้133ก็คือ ไฟ เลี้ยง RGB นะปกติ180ขึ้นอ่ะ ต่ำมาก แล้วก็มาวัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยังไงดี เปิด วัดต่อไปก็มาวัด ไฟ B บวกอันนี้มีบวก ไฟบวกของ นี่ผ่าน R ตรงนี้ครับนี่ไดโอดสัญลักษณ์ไดโอด เป็นไฟเลี้ยงของ เวอร์ครับเวอร์อยู่ฝั่งนี้ นี่ IC เวอร์ที่ชี้ให้ดูตรงนี้ ที่ความเยอะๆวัดไฟเลี้ยงเวอร์ เมื่อกี้ไฟต่ำไฟเลี้ยง RGB ต่ำนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้วัดตรงนี้อะไร เส้นนี้ครับก็มาผ่านไดโอดตรงนี้ ไดโอดตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ไดโอด ไม่มีครับผมได้ลบ 0.885 ถือว่าไม่ได้ ดูไฟลบครับ อันนี้ไฟลบตรงนี้ครับนี่ไฟลบ ไล่มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องวัดตรงไดโอดก่อนถึงได้ เลยไดโอดมานะครับวัดตรงขั้วไดโอดอีกฝั่งหนึ่ง ได้ลบ14โวลต์อันนี้ไฟลบ นะปิดก่อนเดี๋ยว ช็อตเพราะว่ามันร้อน ถือว่าไฟบวกเมื่อกี้เนี่ย ไฟเลี้ยงIC เวอร์ไฟบวกเมื่อกี้ ถือว่าหายนะครับได้ 0.8 ไฟลบได้ลบ14เวลาวัดเราก็วัดตรงนี้นะครับสมมติว่าไฟลบตรงนี้เป็นไฟลบใช่ไหมนี่ไฟลบลบ16โวลต์มันจะได้ประมาณ14โวลต์ขึ้นนะครับ14 15 16แล้วแต่ ตามไฟแบบมันจ่ายออกมาอะไรมา อันนี้เนี่ยนี่สัญลักษณ์ไดโอด อันนี้ฝั่งนี้ เขาเอาฝั่งบวกเข้า ก็คือออกมาก็เป็นลบ ออกมาก็เป็นลบ มันตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้บวกยังไงบวก16โวลต์จุด5ไล่มามันจะมีผ่าน R ตรงนี้นี่เขาเอาฝั่งลบเข้าเอาฝั่งบวกเข้าออกมาจะเป็นลบเอาออก ฝั่งลบเข้าออกมาเป็นบวกนี่ไงลูกศรขีดทางนี้เป็นบวกนี่ออกมาเรามาวัดเมื่อกี้นี่ตรงนี้ มันเป็น 0.08 อ่ะ0ลบ 0.8 อ่ะคือปกติต้องได้ 14-15 โวลต์บวก ลบนี่ได้แต่บวกไม่ได้ แสดงว่า อาการนี้ พอมีแนวทางครับผม พอมีแนวทาง ไปผมก็จะมาวัด เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนแป๊บหนึ่งครับผมต่อไปเราก็จะมาเช็คพวก R นะครับ resistor หรือเป็นไดโอดด้านหรือว่าไฟจุดนี้ไม่มีนี่16 โวลต์ตรงนี้นี่อันนี้บวก ขานี้ ABL ขานี้เป็นบวก16 โวลต์นี้ บวก16 โวลต์อันนี้ลบ16 โวลต์นะครับจะมืดๆหน่อย อันนี้200 โวลต์อันนี้120 โวลต์ ไฟจุดลบนี่มีจุดลบอันนี้ไฟลบนะครับ นี่ไฟบวกไฟบวกไฟลบลบนี่มีแต่บวกไม่มีครับไล่มาจุดนี้ ผ่าน R ตรงนี้ครับผม R ตัวนี้ประมาณ โอห์มนะครับประมาณ1โอห์มไม่เกิน2โอห์มตัวนี้ เราก็มาเช็คไดโอดตรงนี้ว่าทำไมไฟไม่มีเราลองมาเช็คดูครับผม มองเห็นไหมครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็น R ของ ผมไล่ดูแล้วแล้วก็ คลิกขึ้นมาตนเป็น R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้มันอยู่ประมาณ1โอห์มครับ1โอห์ม เพราะว่ามัน เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ตัวนี้ของฝั่งลบ ไฟลบไม่ใช่ ใช่ปะนี่ตรงนี้ของฝั่งไฟลบ ตรงนี้ อันนี้น้ำตาล เขียวทองทอง น้ำตาลเขียวทองทอง1โอห์มครับตัวนี้ อันนี้ฝั่งไฟลบที่เมื่อกี้นี่มันมีมามีไฟนี่ น้ำตาลเขียวทองทองอันนี้ฝั่งไฟบวก ฝั่งไฟบวก น้ำตาลดำทองทอง น้ำตาลดำทองทองน่าจะเป็นสีทอง คิดว่านะครับ ใส่ได้ครับ1โอห์ม 1.5 ได้หมด ผมจะลองเช็ควัดดูนะครับว่ามันเท่าไหร่ ผมเช็คดู วัดขาล่าง กับขาบนข้างบนเนี่ยมันจะงอๆ เป็นเมตรครับเห็นไหม ขึ้นเป็นเมตร 5.5 เมตร ไม่มีความต้านทานนะไอ้นี่ไม่มีความต้านทานครับผม เดี๋ยวจะวัดอีกข้างหนึ่ง วัดฝั่งที่เป็น ตรงนี้เอาง่ายๆ ฝั่งที่เป็น ไฟลบ ขึ้นยังไง ดูนะครับ แล้วถอดกราวออกแป๊บหนึ่ง มองไม่เห็น วัดตรงนี้ วัดตรงนี้ครับผม เห็นไหมมิเตอร์ขึ้นประมาณ1 จุดเอาเนี่ยออกมา ทำไมขึ้นสูงจัง 0 จุด ครับ ประมาณนี้ มิเตอร์ขึ้นเนี่ยประมาณ 1.8 โอห์ม 1.7 โอห์ม ก็ประมาณนี้ครับ วัดตรงนี้ไม่ได้มันมีสี ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะถอดมาวัดเลย วัดให้ดูเลยนะครับ ก็ได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ วางมาแล้ว ตรงช่องว่างเมื่อกี้มันมี R อยู่ตรงนี้ ถอดออกมาแล้วเราก็จะมาวัด ดูครับว่ามันค่าเท่าไรได้ไหม ดูเลยนะครับ ขีดตรงนี้เลย อันนี้เป็นสายมิเตอร์มันนะครับ เดี๋ยวผมแตะให้ดู 0 โอห์มปุ๊บ ขีดเลยแตะตรงนี้เลย ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ไม่ขึ้นขาดครับผม ขาดครับ ไฟลบไม่มี เดี๋ยวจะหามาใส่ไม่งั้นก็เดี๋ยวลองต่อตรงดู ว่าเป็นยังไง ผมก็ได้ทำการต่อตรงแล้วนี่อันนี้ก็คือบวก10ลบบวก16โวลต์นี่ไล่มานี่ผมต่อตรงตรงนี้ นี่ผมต่อตรงมาว่าเราจะมาวัดตรงนี้ครับ ผ่านไดโอดมาอีกฝั่งหนึ่งโอเค เสียบปลั๊กแล้วนะครับผม ไฟเขียวมันติดไปแล้ว มันดับ มาวัดไฟดูครับไฟที่ผมต่อตรง นี่ ผ่านตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มานี่วัดตรงนี้ ปึ๊บ นี่ไงเห็นไหม แป๊บนึงครับเคลียร์มิเตอร์ก่อน